คือคนที่สะบัดเอวเป็น โรนัลโด นักดาบเวลาจะฟันใช้อะไรฟันครับใช้เอวฟันไม่ได้ใช้หัวไหล่ฟัน นะหยิบมันหยิบมันเวลาชกเนี่ยเขาไม่ยืนชกนะเขาจะย่อลงนะปุ๊บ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 นะเพราะการฝึกสะบัดเอวเนี่ย คือท่าที่คนในโลกนี้เคล็ดวิชานี้ เป็นท่าที่คนในโลกบิดกล้ามเนื้อส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนที่มีทั้งลำไส้มีทั้งตับมีทั้งไต ถ้าคุณสะบัดท่านี้แค่นี้สุขภาพก็ดีขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้ว ท่าที่หนึ่งคือเฮ ย่อลง ย่อ แล้วสะบัด
ตัวตรงนะคะ ตัวตรง
ย่อไป ย่อมือค้ำไว้เฉยๆแล้วก็ ออกเสียงพร้อมๆกัน